สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้า Marshmallow ตัวนี้นะคะ มีสาวๆหลายคนสนใจเยอะนะคะ ก็เป็น พัฟนี่แหละค่ะ เพราะว่าเสียงมันดังพับๆนะ เห็นไหมเสียงมันดังพับๆนะคะ ก็ มันเป็นลักษณะอย่างนี้ปกติที่เราเห็นทั่วไปมันจะเป็นรูปไข่ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ตามจินตนาการของพี่โอมันเป็นรูปเห็ดนะคะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้มีส่วนเว้าตรงนี้ก็คือจับถนัดมือ อันนี้ผ่านการใช้งานทุกวันนะคะ ตั้งแต่ซื้อมาก็ซักซักทุกวันด้วยมันก็เลยค่อนข้างโทรมนะคะ จริงๆตอนมาใหม่ๆสีมันก็จะสดนะคะ ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้ซื้อมาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ร้าน Too Cool for School นะคะ เป็นสินค้าของประเทศเกาหลีนะ ประเทศอังกฤษแต่ผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะ มันชื่อว่า Marshmallow PUFF นะคะ ที่เซ็นทรัลสาขาอื่นไม่รู้ แต่ว่าอันนี้บังเอิญไปเจอก็เลยซื้อนะคะ ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าอยู่ชั้นสองนะ ก็ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ปกติแล้ว พี่โอก็จะใช้พับแบบนี้ใช่ไหมคะ พับอันนี้มันจะค่อนข้างที่จะกินเนื้อรองพื้นนะคะ แล้วก็เนื้อมันก็จะไม่ไม่แน่น มันมันจะแบบ มันมันนิ่มเกินนะคะ มันก็จะกินเนื้อรองพื้นนะ ส่วนตัวนี้มันก็จะแน่นนะ ผลของการใช้จะดีมากๆเลยก็ต่อเมื่อไอ้ตัวเนี้ยโดนน้ำมันจะนิ่ม แล้วก็ทำให้เกลี่ยรองพื้นหรือ บี บี ได้ง่าย แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียนดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ มากกว่าดีกว่าใช้กับมือนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะซื้อต่อไหมไม่ซื้อค่ะ เพราะว่ามันเปลืองนะคะ เพราะว่า มันคงใช้ได้ไม่นาน มันก็เหมือนพับทั่วๆไป โดยปกติพี่โอใช้อันนี้ก็จะ สามสี่ ครั้งก็โยนทิ้งนะคะ อันนี้ก็ซักทุกวันนะ ก็เนื่องจากที่ต้องซักทุกวันเพราะว่ามันเดี๋ยวมันรองพื้นติดติดมันจะอุดตันรูขุมขนนะคะ ลักษณะมันก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นแหลมๆปลายแหลมเหมาะแก่การเกลี่ยคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ แล้วก็ร่องร่องแก้มปลายร่องจมูกคางอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ กลมๆแบนๆตรงนี้มันก็จะเหมาะกับการเกลี่ยรองพื้นหรือ บี บี นะคะ ใช้กับ blush on ชนิดครีมก็ได้นะคะ แต่ถ้า ถ้าถามว่าลงทุนกับแปรงดีๆสักอันน่าจะดีกว่านะคะ <laughs> เพราะว่าอันนี้มันมันค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะ มันเปลืองอะนะคะ ก็สรุปก็คือมันเปลืองนะ แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีอะค่ะ คือถ้าใช้ก็ดีลองลองซื้อมาเล่นดูนะคะสำหรับใครที่สนใจนะเอ่ออันนี้ผ่านการซักมาแล้วมันก็จะค่อนข้างไม่ค่อยถนอมมันด้วยก็จะมีรอยเล็บนะคะ ซักรุนแรงไปหน่อยนะ ก็ เอาล่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาใช้กับ บี บี ของ เวลคอต นะคะ ที่มีกันแดดด้วยนะคะ ตัวนี้เหลือซองสุดท้ายแล้วปกติ เอ่อ ใช้แบบ เนี้ยซื้อแบบทดลองไงแล้วยังไงก็ต้องซื้อต่อค่ะ เพราะว่ามันดีจริงๆ มันเอ่อทน ติดทนนานทั้งวันนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีกันแดดด้วย แล้วก็ค่อนข้างที่จะ คุมมันน่ะนะ แล้วก็ปกปิดดีนะคะ เหมาะมาก เหมาะมากสำหรับใครที่ แต่งหน้าไม่ค่อยติดน่ะ เป็น บี บี ของเวลคอตนะคะ เป็น เอ่อ มันก็มีขายนะตามร้านขายยาแต่ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดว่าเราถนัดใช้แบบไหน ส่วนพี่โอนั้นถนัดเอารองพื้นหรือ บี บี ไว้ที่หน้าก่อนแล้วก็แต้มแต้มเลยนะคะ มันมีส่วนผสมของ เอ่อ เบจเขียวค่อนข้างเยอะ ฉะนั้น พอเกลี่ยลงไปแล้วมัน มันจะสว่างขึ้นมาหน่อย <laughs> หน้ามันจะไบรท์ขึ้นนะคะ มันจะขาวขึ้น ก็ไม่ต้องกังวลนะ เราก็จะใช้ เอ่อ คอนทัวร์เอา หน้าจะได้ไม่ ไม่ขาวลอยนะคะ เห็นไหม มันค่อนข้างที่จะ ขาวหน้าจะสว่างขึ้น แต่ว่ามันปกปิดริ้วรอยแล้วก็รูขุมขนได้ค่อนข้างดีนะคะ หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ เอ่อ ลงแป้งที่สีเข้มกว่าผิวเราสัก หนึ่งถึงสอง เฉดนะคะ